นี่คือข้อเสียมันทำให้ปีโชคนะครับ
ครับก็อยู่กับผม Mairider นะครับที่ช่างเมื่อไหร่ที่ช่างมาถามว่าเมื่อไหร่มึงจะมาแปลงเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะมาแปลง
นี่เราก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับผม
จากร้าน
โจ
TRC
TRC คัสตอมครับ นี่คืออุปกรณ์ถนอมมือ นี่คือ อุปกรณ์ ถนอมจานดี
ถนอมจานดิส
หลังมันเล็ก
ช่างครับไม่ทราบว่าถ้าถ่วงล้อที่ร้านนี้คิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตรงล้อเริ่มตั้งแต่ขอบ14 50 บาทครับ
ขอบ14เริ่มที่
บิ๊กไบค์ หน้าหลัง400ครับ
บิ๊กไบค์หน้าหลัง400นะครับผม ก็ บริการถ่วงล้อมาที่ร้าน TRC ได้นะครับผม เหมือนเดิมครับอยู่ในซอยทุ่งหมุนน้อยถ้ามาจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ก่อนถึงธนาคารกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายเข้ามาซอยทุ่งหมุนน้อยประมาณกี่เมตรนะพี่150 เมตร
80 เมตร 80 เมตร
80 เมตร
ก่อนถึงเซเว่นนะฮิงกระทาไปเลย
ก็ครับ <laughs> ก่อนถึงเซเว่นเนาะ นะคะ
ถ้าเป็น หมู่150 ซีซีขอบ17ก็อยู่ที่ประมาณ100 100 ต่อวง
100 100ต่อวง
ครับ
นะครับ
ถ้าขอบ14ก็ ถ้าขอบ12ก็50 14ก็50โดยพอ MX อ่ะมันจะใส่ที่ทวงยางได้ ตรงนี้มันใส่ได้หมดแหละแต่ ทวงตัวทวงน้อยแบบนี้ตัวแบบตะกัวน้อยๆ ตะกัวงามน้อยๆมีแต่ตะกัวใหญ่นะ
ส่วนใหญ่เน้นบิ๊กไบค์ฮะ
เราไปซื้อก่อน อันนี้มีไบค์รถน้อยกว่านี้ เน้นหมดแหละได้ทุกยี่ห้อได้ทุกรูปแบบครับ
อ๋อ เน้น เน้นกันเลยทีเดียว
ยกเว้ นรถถีบบอกค่อยซ่อมจักรยานอ่ะ
จักรยานไม่ค่อยซ่อมนะครับผมแต่ถ้าเครื่องตัดหญ้ามีปัญหาก็มาก่อนได้
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่น นะครับวันนี้เราก็มาซ่อมกระบอกโชค gpx legend200 ซึ่ง แตก น้ำมันเยิ้ม
เป็นลายเส้นละ มันก็จะหัวเจียนด้วยนะครับมันเปลี่ยนแกน มีเบลล่าไว้มือไงมันเป็นขี้อ่ะ
อ๋อ
เบลล่ามันไว้มือน่ะ ก็ตอนแรกๆมาตอนมันหัวแรกๆอ่ะ มันจะมีปัญหาเลยถ้าล่าไว้มือมันเป็นอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนแกน
แก่น
ใช่แกนกระบอกโชค
มันมีผลอะไรระยะยาวไหมเอ่ย
รอย ขนแมวแล้วไง
อืม
มันก็จะหัวไอ้อะบ่อยๆหน่อย แต่มันก็เจ็บปัญหาก็ เปลี่ยนเจียหน่อยเส้นตังบ่อยหน่อย
ระยะถ้า ระยะรั่วของมันนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับมันถึงจะรั่วอีกรอบหนึ่ง
แล้วแต่เขาไปลุยแค่ไหนถ้าไปลุยที่ทรายฝนตกนั่งของไอ้บอยมันเริ่มจาก
อืม
ขนแมวก่อนที่ทรายอ่ะไปเข้าซีนอ่ะซีนมันหมดสภาพอ่ะ
อ๋อ
แต่มันที่จริงมัน10,000 โลเพื่อกับเปลี่ยน10,000 โล20,000 โล ก็มันเป็นพันโล น้ำมันยังใสอยู่เลย แต่แม่งสัตว์เอ้ย
มันใช่200 ซีซีจริงหรือว่าช่าง ทำไมดูเหมือนมันเยอะจัง
มันบอกมันจะใส่ที่ยัง
ใช่มันบอกแค่200เราก็ใส่แค่200
นี่เหรอวะ
สวัสดีครับช่าง
แค่ว่า250ได้200ละ
ว่านะ
ไอ้ใส่ไปคือ250
อือฮึ
ถ้าคนเนี่ย250
อันนี้คือเรายังไม่นับจากที่มันรั่วออกมาก่อนหน้านี้
เอาครั้งที่เหลือ อย่ามาฝืดวะ นี่โชคพิสูจน์เลยมั้งเหรอ
ใช่ครับ
ซีนนี่นะ
ใช่ ว้า โอ้โห มันปลาแรดไปนิดเดียวนะครับ รู้จักปลาแรดไหมเอ่ย ไอ้ส่วนไหนนะครับเป็นพี่โตที่แบบว่าดึงมาจุดเดียวแล้วมันจะออกมาหมดเลย
จุดนี้ครับที่จริงมันจะต้องมี ร่องแหวนอยู่ตรงนี้ร่องแหวนในปลอกข้างในเนี่ยครับ เป็นรถทั่วไปมันจะเป็นร่องแหวนข้างในนี่ล็อกกับตัวนี้ไม่สามารถดึงปั๊บ ให้อย่างเงี้ย ตัวนี้จะพังครับ เนี่ยมันจะต้องทำมาเหมือนในตัวนี้ที่มันมีร่องแหวนนี่เห็นป่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะตีนออก
อ่าฮะ
ลาวดึงออกกระแทกกระแทกออกมันก็จะหลุดออกมาแต่เนี่ยมันต้องงัดออกนี่คือข้อเสียแล้วมันทำให้ปีโชคนะครับ เนี่ยขอบเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยพอมันทำเหี้ยไปลอกกันเนี่ยทำไมมึงเอามาลอกกันนี่
ฮะ
ให้ไปกินมัน
สวัสดีครับเจ๊
แต่เอาอย่างเงี้ย
ครับผม กระบอกนอกของโชครู้สึกว่าอาการน่าจะสาหัส หลังจากการงัดออกมา เพราะฉะนั้นเปลี่ยนครับ
ไม่เห็นได้ซีนมาหมดเลย นี่มันเป็นซีนโชค150แล้วเหรอ เนี่ยได้ของ พวกนี้มาเหมือนกันเลย คนนี้ไงยิบหาย แล้วไปบอกว่าเป็น legend200
ใช่บอกแล้ว
ถังแตกแตกวะ ยกกันเนาะ โอ้ย
สวย
ในกล่องปานน
อกนี่เหมือนมีไว้ที่
ใช่ จริงๆมัน
จริงๆถ้าจะโยกมันต้องโยกแกนกลางคุณ
ไม่มีอะไรเลย
เพราะน้ำมันเติมที่แกนกลางพูดไง
<laughs> จริงๆพระเอกคือแกนกลาง แต่ด้านนอก
บอกว่ายุบชิบหาย
ไอตัวนี้มีเหมือนมีไว้กดอันนี้ช่วยไม่ได้
แค่มีไว้ล็อก
ถ้าจะ
200 ซีซีเก่ง
แต่ถ้าอยากให้ทำงานได้จริงๆอ่ะคือไอตัวนี้ มีไว้ที่เร่ง
นะบอกเลยตกหมดแหกปักปักปัก
โอ้โหแต่ถ้าที่ดูมันโคตรยุบ ยวบเลย ต้องดูว่านี่ว่าทำงานอะไร ยวบง่ายมาก ช่างโต้ได้ทำการชิมเรียบร้อยแล้วครับบอกว่าหวานแล้ว มันก็จะออกมาอยู่ข้างนอก
สองกระบอกช่วยกันนะ
ทำงานสวนกันครับ
<laughs> ทำงานส่วนกัน
ตัวหนึ่งมีไว้ยุบตัวหนึ่งมีไว้ดัน ตอนนี้ตัวไหนเป็นตัวยุบตัวดันไม่รู้ครับ
อาจจะยกทั้งคู่
น้ำมันอันไหนเยอะกว่าก็ดันครับ
<laughs> เอื้อเอื้อเอื้อใจเย็น ฉันคงหวังว่ามันจะเหมือนเก่า
ดูที่จอดครับรอ คิวตรงนู้นครับ
ควับ
เดี๋ยวไปถ่ายหลังบ้านเลยไหม
โอ้
เดี๋ยวมาถ่ายหลังบ้านเลยก็ได้นะ
อ๋อแค่นี้พอฮะเราก็รู้ว่าคิวยาว
นี่อีกสอง
อันนี้อีกสองฮะ
ในบ้านอีกหนึ่งโล
ไม่ทราบว่าฮะ ไอ สตาเลียนคันนี้ไปทำอะไรมาครับ
อ๋อ ไปจะเอกแท่งบาริเออร์
<laughs>
ไปทดสอบความแข็งครับ
สงสัยเขารักกัน
จอดไว้จะหลายเดือนแล้วครับผมบอกเอาตังค์มาให้ผม 4,000 ผมจะซื้อกระบอกโชคมือสองให้ รีบบอกพี่เดี๋ยวผมเอาตังค์ไปให้ไอ้เซ็ต
หายแซบกันเลยทีเดียว
ถ้าเจ้าของรถดูด้วยก็เอาตังค์มาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่ามันขวางร้านผมมาก แตนผมต้องใช้2ตัวนี่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย ถ้าคุณยังไม่เอาตังค์มาให้ผมผมจะเอารถคุณไปจอดใต้ต้นไม้แล้วตอนนี้
<laughs> หัวจัด
ไม่ไหวแล้วผมไม่มีที่จอดเลย ไม่งั้นก็เชิญจอดบ้านพ่อตาครับมีนู่นอีกเหมือนกัน
คือเป็นโกดังใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วฮะ ขนาดเกียร์ไปหลายกันแล้วนะ
เดี๋ยวเราประกอบแบบมาแบบลงไปที่
ไม่ใช่ว่าเราซ่อมช้านะครับ เราซ่อมไม่ทันจริงๆหนึ่ง ลูกค้าแม่งหวงเงินอะไรก็ไม่รู้ ไม่มาจ่าย
อย่างว่าครับเงินมาของก็ไปฮะ
บางคำโผล่ขึ้นมาครับ แพงโอ้โห ของแท้ก็แพงอะครับ ของเทียมปีเดียวก็พัง แล้วแต่
ให้เลือกเอาระหว่าง
แล้วแต่
<laughs> ชั่วโมงช่างระบายอารมณ์ตอนประกอบโชค
แล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์
ฝากกด Subscribe ช่อง Mairider ด้วยเด้อ
ผมบอกเลยผมซ่อมไปจบทุกคันครับผม
จบแล้วบางคันเงียบไปเลย 4-5 ปี มาเจออีกทีจำลูกค้าไม่ได้ลูกค้าบอกว่าเคยมาทำร้านนี้
มันอยู่ที่คุณครับทำรถออกไปคุณไม่เช็ครถไม่ถ่ายมันเครื่องเอาแต่ขับขับขับ จะของแท้จะยังไงก็พังครับ มันไม่มีอะไรทนกับ คนขับอ่ะ
เอาไปลองให้หน่อย
เรียบร้อยยังวะ
เอาไปลองให้หน่อย
ก็ครับอยู่ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้ว
ใช่ใช่พี่ใจเย็นนะ อันนี้แค่โซนิกเฉยๆ
เริ่มแตกล่มแล้ว
รู้สึกคือแบบ
บอกไหวแล้ว โอ้ยอันนั้น
มันเกินที่จะทนไหว
มันชนมาคนอื่นเขาเดือดร้อนไอ้ควาย ขับช้าๆดิ รีบไปตายเหรอต้นไป
วันนี้เป็นวันช่างระบาย
จำไว้นะครับ บอกเลยกูเจออีกรอบนึงกูโดดตีนถีบจริงอ่ะ ไอ้มอนสีขาวอ่ะ บอกไว้เลยรถใคร ระวังไว้ฮะ
ก็เอารถไปลองให้หน่อยนะครับ ยุบเป็นไงมั่งเอ่ย
ยุบแทบไม่คืนนะครับ
แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวคืน
มันลงไปเลยอ่ะ
ผู้ประกอบรถกับ
เบรกยังไงเนี่ยล่ะ
หืม
ต่อน้ำมันหยอดดิสเบรกห้องหลังมันดังอื้ออ่ะ
เอาน้ำมันหยอดดิด
เออบังคับไปมันจะได้ลื่นๆหน่อยมันจะได้บดังอ่ะ
แม่นมันจะได้เบรกแบบติด
พี่ครับ <laughs> คำนึงถึงชีวิตผมด้วย <laughs> อยากจะให้ลื่นปื๊ดต้องใช้ KY ไหมฮะ <laughs> อันนี้พอดิดมันเปียกเลยเปล่า ฮ่า
ก็บาร์บีคิวไปไหนบ้าง